ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KB Auto Review ช่องที่พาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเจาะลึกทุกรายละเอียดของยานพาหนะทุกรูปแบบ ทั้งทางบกทางอากาศและทางน้ำสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี 2026 กับเครื่องบินขับไล่แบบใหม่ที่ออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อการป้องกันประเทศอย่างทันสมัยและทรงพลังที่สุด ในปี 2026 ประเทศไทยได้เปิดตัวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีการหลบหลีกหรือระบบอาวุธที่ติดตั้งมานั้นล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้นเพื่อให้ทันสมัยเทียบเท่าระดับโลก ด้วยการร่วมมือระหว่างนักวิจัย วิศวกร และกองทัพอากาศไทยเครื่องบินลำนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศักยภาพที่แท้จริงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย เครื่องบินขับไล่ 2026 ของไทยมีลักษณะภายนอกที่ล้ำสมัย สะท้อนถึงแนวคิดการออกแบบแบบ stealth ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ตัวลำเครื่องผลิตจากวัสดุผสมคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษ ปีกแบบ canard และ delta wing ถูกออกแบบให้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับการควบคุมเสถียรภาพในการบินแม้ในสภาวะที่มีแรงดันอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านขุมพลังเครื่องบินลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์แบบเทอร์โบฟานรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงสุดมากกว่า 110 กิโลนิวตันพร้อมระบบ Afterburner ที่ช่วยให้สามารถทะยานผ่านความเร็วแมท 2 ได้อย่างง่ายดายนอกจากนั้นยังรองรับการบินไต่ระดับสูงและเปลี่ยนทิศทางได้แบบ Super Maneuverability ซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจทั้งการสกัดกั้น การคุ้มกัน และการโจมตีทางอากาศ ระบบอาวุธที่ติดตั้งมาในเครื่องบินขับไล่ไทยรุ่นนี้ถือว่ามีความหลากหลายและปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลและระยะใกล้ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นชนิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งระเบิดอัจฉริยะชนิดแม่นยำสูง ซึ่งติดตั้งบน hardpoint ที่กระจายอยู่ทั้งใต้ลำตัวและใต้ปีก นอกจากนี้ยังมีระบบราดาร์แบบ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ในระยะไกลกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ECM และระบบ jammer ที่ช่วยปกป้องตัวเครื่องจากขีปนาวุธนำวิถีของศัตรู เทคโนโลยี Infrared Search and Track ยังช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายในสภาพที่เรดาร์ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินมีการออกแบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน โดยใช้หน้าจอแสดงผลแบบทัชสกรีนรวมถึง Helmet Mount Display ที่ทำให้สามารถยิงอาวุธได้โดยการใช้สายตามองเป้าเท่านั้น นักบินยังได้รับความสะดวกจากระบบ AI ผู้ช่วยที่สามารถให้คำแนะนำเสนอเส้นทางการบิน หรือแม้แต่ช่วยจัดลำดับเป้าหมายในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ ระบบการสื่อสารของเครื่องบินลำนี้ยังรองรับเครือข่าย Data Link ระดับสูงทำให้สามารถสื่อสารกับยูนิตอื่นทั้งทางอากาศและภาคพื้นได้อย่างต่อเนื่องและปลอดภัย พร้อมระบบ IFF ที่ช่วยแยกแยะระหว่างมิตรและศัตรูอย่างแม่นยำ และระบบควบคุมภารกิจอัตโนมัติที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ได้ด้วย AI ช่วยลดภาระของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ เครื่องบินขับไล่ไทย 2026 ยังสามารถปฏิบัติการในสภาพภูมิประเทศหลากหลาย และทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรงได้ดี มีการพัฒนาโครงสร้างให้รองรับการขึ้นลงจากสนามบินระยะสั้น และสามารถบำรุงรักษาได้ง่ายในสนามรบ ความสามารถในการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเครื่องบินลำนี้ โดยสามารถบินได้นานกว่า 3 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ในแง่ยุทธศาสตร์เครื่องบินขับไล่ไทยรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น รวมถึงระบบควบคุมการบินแบบรวมศูนย์ของกองทัพไทย ทำให้สามารถทำงานเป็นฝูงบินและสามารถควบคุมจากศูนย์บัญชาการกลางได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับ การเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ 2026 ของไทยยังส่งผลเชิงสัญลักษณ์อย่างมาก เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศด้วยตนเอง สร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ต่อเนื่องในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธโดรนการป้องกันไซเบอร์ หรือเครื่องบินไร้คนขับในระดับลึก ท้ายที่สุดนี้เครื่องบินขับไล่ 2026 ของไทยถือเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และเป็นก้าวสำคัญขององค์การสร้างอธิปไตยทางอากาศที่มั่นคง ในขณะที่ทั่วโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และสงครามรูปแบบใหม่ เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่เพียงยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของความกล้าแกร่ง ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถของคนไทยในระดับสากล หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้และอยากติดตามเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถถังเครื่องบินรบหรือระบบอาวุธอัจฉริยะอย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review ของเราเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ